ดูมันดูมันดูมัน ดูมันดูมัน เอาของไปเก็บดีกว่าครับ
Trio, trio, trio.
โอ้เพชรเรามีเยอะมากอ่ะ
Trio, trio, trio.
ไม่ได้ขุดนะเนี่ย ได้จากการ drop ล้วนๆเลยนะครับ ไปผม ถ้าทำมาหากินครับ
Trio,
มาแล้วไอตัวเนี้ยที่มัน
trio, trio.
drop ครับ drop อีกไหม ไม่ drop นะครับ ไอตัวเนี้ย drop ครับ ได้หินว่ะ โอกาสน้อยใช่ไหมที่จะ drop เพชร แต่ก็ drop อยู่ใช่ไหม
Piglet.
กระดูก
Piglet, pig.
ไอ้ดิกด้านี่แหละ ไม่จับตัวยากครับผมแต่กระแตกแต่กระแตกนะครับผม ไอ้ที่อะไรวะ แต่กระแตกกระแตกอะไรเนี่ย โอเค
Trio, trio, trio.
สโลโบ มิชิโอนะครับ 28 คิว ช็อตเลย ไม่ตายฮะ มามีรอให้ด้วยครับจัดให้ครับ ไอ้เจ้าตัวคันไล เอ้ยมันตีกันอยู่
Trio, trio, trio.
เวรกรรมแล้ว
Sandslash.
อ่ะท่านี้แล้วกันครับผม Ancient Power ครับ skill เดียวที่โจมตีได้ครับ
Sandslash. Trio, trio, trio.
เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้วครับ หมดเลยครับท่าโจมตี
Trio, trio, trio.
เฮ้ย
Sandslash.
เฮ้ย
Trio, trio,
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดิคิโอครับ
Trio, trio, trio.
เมื่อกี้น้ำอะไรวะ น้ำคอยคิง
Sandrill.
ยาวไปครับ มันจะครบแล้ว
Diglett.
อิชิสบูเตะครับ
Diglett,
ดิกด้าครับ double A เลย
Diglett. Trio, trio, trio.
อ่า double A นะครับ
Diglett,
16 ตัว
Diglett, Diglett, Diglett. Diglett, Diglett, Diglett.
เจ้าตัวยากไปไอ้ดิกด้าเนี่ย โอ้ ไม่สู้แม่งแล้วครับ double A
Diglett. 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 Diglett, Diglett, Diglett.
แล้วดิกด้ามันก็เยอะมากเลยครับ แล้วก็ไม่เคยสู้ได้ด้วยครับ
Diglett.
เซ็งครับ
Diglett, Diglett,
เป็นหวัดครับ
Diglett. Trio, trio, trio.
ไปผม double A ครับ
Diglett.
Protect ครับ Protect อีกแล้วครับ จะ Protect ไปไหนเนี่ย พิเซอร์ออกมา Power Snow เรียบร้อยครับ ใส่ฮอนครับ บอดี้สแลม บอดี้สแลม 11 ตัวเท่านั้นครับเหลือ11 ตัวสุดท้ายแล้ว Ancient Power Double A นะครับ ไม่ค่อยโดนครับ Ancient แล้วกันครับ
Diglett.
Ancient Power ครับ เงา น้องเหมียว โอเค
Diglett.
นั่นไง โอ้ ตลอดเลยครับ ดิกด้าครับ 7 ตัวครับ Double A ครับ มา การ์ดอน ตลอด โอ้โห ไม่โดนครับ ปลาไม่โดน เราคนเราไม่เครียดได้ครับ
Diglett, Diglett.
Earthquake 4 ตัวครับ
Diglett.
ดัมเบอร์ <laughs> พวกปลาปุ๊บมันโดดหลบเลยอ่ะ อย่างว่าครับผม ดิกด้านี่มันสุดยอดจริงๆครับ
Diglett, Diglett.
3 ตัว 2 ตัว
Trio, trio, trio.
ตัวสุดท้ายครับผม ไอ้ดัมเบอร์นี่แหละครับ
Diglett.
โอเค ครบแล้ว ออฟเต็มแล้วนะครับ เฮ้ย เครียดกันอยู่นานครับ ไปกันเถอะ ไม่โกงไม่เก็บไปแล้วครับ พอกันทีครับ เอาทันเดอร์ขึ้นนะครับ แล้วก็ ของมาเก็บ เอายามาครับ บอลเรามีครบละ แล้วก็ ที่สำคัญเลยครับ ก้อนหินครับ เดี๋ยวเราจะไปอุดรอยรั่วกัน โอเค เดี๋ยวเราต่อ part หน้าแล้วกันครับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม